สงครามใหญ่นะไม่มีใครเข้ามาในประเทศไทยพวกเดี๋ยวเขาตีกันเขาตีกันทางโน้นเขาไม่ตีมาทางนี้เขาอาจจะตีไปทางยุโรปตีไปทางอเมริกาเขาไม่ตีมาถึงประเทศไทยแต่ทางนี้ขอทิ้งท้ายไว้นิดว่าตีเล็กมีนะตีใหญ่ได้ไม่มีมีแต่ตีเล็กก่อกวนสงครามก่อกวนจะมีเป็นของธรรมดาทางนี้ก็ต้องเชื่อความสามารถของรัฐบาลและทหารตำรวจเราสามารถจะควบคุมความสงบสุขไว้ได้เหตุต่างๆจะเกิดขึ้นจะไม่พ้นวิสัยของรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจจะสามารถปราบปรามได้ถ้าถามว่าเขาใช้รัศมีอาวุธเคมีใช้รังสีต่างๆก็ขอตอบว่าเป็นเรื่องเล็กๆพระพุทธศาสนาป้องกันได้แน่อันนี้ขอยืนยันจะเป็นนิวตรอนนิวเคลียร์นิวอะไรก็ตามเถอะขอยืนยันว่าพุทธศาสนาป้องกันได้แน่แต่ว่าทั้งนี้ท่านหลายต้องไปหาจากพระที่เป็นนักปฏิบัติทางด้านจิตใจที่ข้าท่านเข้าถึงฌานโลกีทรงตัวและทรงตัวแล้วก็ทรงความเป็นปัญญาถ้าถามว่าเวลานี้จะ